ว่าไงโกโก้ ไปไหนมาฝนตกออกไปเล่นฝนเหรอ น้ำท่วมอยู่นี่ออกไปจังใดล่ะคือออกได้ ออกไปยังไงปีนออกไปแล้วก็เข้าบ้านบ่ได้แล้วก็มาหาป้าดมอีกบ่ ฮะเปิดสิเปิดเองสิเปิดสิ เปิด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 เองเปิดได้ไหม เปิดเปิดเปิดดิ เปิด เปิดบ่เป็นอีกมาเข้ามา โอ้ย ที่หลังต้องหัดเปิดประตูเองไป จะกลับบ้านแล้วจะเล่นอยู่นี่ นั่น แวะใส่อีกบ้าน โคฟี่ไม่มาด้วยออกไปตัวเดียวออกไปผู้เดียวไปกลับบ้าน ฝนแห้งตกมันจะเป็นไข่ เปียกเบิดละนั่น ฝนแห้งตกลิ้น ไอ้โคฟี่ไม่ออกมานั่นฝนตกเขาจักพ่วม ไอ้เรานี่ มากมาเล่นน้ำฝนบ่เห็นไหมนี่น้ำขังอยู่นี่ นะไป จะหาเขียดหากบหรือจะกลับบ้าน เอาไป ไปไป ไปที่ล่ะ ไปไปไปลูกหล่ะ ใส่อีกบ้าน ฝนมันตกเปียกเลย เป็นอะไรเปียกมาจะเช็ดตัวให้ มา อันนี้ ค่ะมา รวมเช็ดตัวให้ เปียกเบิด มันเปียกมันก็สิเป็นตะยู มันเป็นตะยูได้เปียก เปียก นี่ก็เปียกคือกันนี่โคฟี่นี่ จะตากฝนทั้งใดล่ะลูกหลาน เอาผ้ามาเอาผ้ามาปะเอาผ้ามา เอาผ้ามาจะเอาไป ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน ฝนตกอยู่ออกไปหยังก็ออกไปหยังฝนตกอยู่จะไปใช้แล้วนั่น ว้าไปพุ่นดอกจะไปเล่นบ้านประดม ไปจังใดนอ ไปจังใดนอฮะไปบ่ได้ ฝนตกป้าฝนตกออกไปใช้บ่ได้ เอ้ยนอนนี่ดอก นอนเล่นนี่ดอกมัน ฝนตก ไปบ่ได้